สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้กษาปณ์เมืองสยามนะครับก็มาพบกับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านที่กำลังรับชมคลิปของ กษาปณ์เมืองสยามอยู่นะครับวันนี้ก็เลยนำเอาเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคาสิบบาท เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีนะครับสีขาวและสีทองเอามารีวิวฝากข้อมูลให้กับทุกๆท่านได้มีข้อมูลนะครับในการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับว่าปีพศใดนะครับ มันมีราคาหรือไม่มีราคานะครับหลายๆท่านนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาว่าช่องของเรานั้นรับซื้อเหรียญกษาปณ์หรือเปล่านะครับซื้อเหรียญธนบัตรหรือว่า รับเช่าบูชาพระหรือเปล่านะครับพระเครื่องต่างๆอันนี้นะครับก็ต้องขอแจ้ง พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ของกษาปณ์เมืองสยาม นะครับว่าจริงๆแล้วช่องของเรานั้น ไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญกษาปณ์หรือว่าพระเครื่องต่างๆนะครับส่วน ที่ทำคลิปนะครับก็เพื่อที่จะเผยแพร่นะครับหรือว่าแบ่งปันความรู้ต่างๆให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับส่วนที่เรามีการรับซื้อ เหรียญกษาปณ์ หรือว่าอาจจะมีพระเครื่องด้วยนะครับบาง รุ่นบางปีนะครับบางพศบางแบบ เพื่อการเก็บสะสมเท่านั้นเองนะครับบางปีพศที่เราไม่มีนะครับและก็มีความสวยงามต่างๆนะครับเราอาจจะมีการรับซื้อจากพี่น้องลุงป้าน้าอานะครับแต่ไม่ใช่จะรับซื้อใน หมดทุกรุ่นทุกปีพศนะครับอันนี้ก็ต้องขอฝากแจ้งทุกๆท่านด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเหรียญชนิดราคาสิบบาทที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับพี่น้องหลายๆท่านอาจจะมีการเก็บสะสมนะครับเนื่องจากเหรียญปีพศนี้เขาผลิตออกมานะครับผลิตออกมาเชื่อได้เลยว่าไม่ถึงล้านนะครับ ผลิตออกมาไม่ถึงล้าน อ่าตัวนี้นะครับแต่ ยอดการผลิตของเขานะครับยอดการผลิตของเขานั้นผลิตออกมา เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับผลิตออกมา เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญเชื่อได้เลยว่า พี่น้องนักสะสมนะครับไม่ถึง เก้าแสนแปดหมื่น คนแน่นอนนะครับที่จะมีเหรียญปีพศนี้นะครับหลายๆท่านบางท่านนะครับอาจจะมีหลายๆสิบเหรียญ สำหรับเหรียญปีพศนี้นะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับอ่าตัวนี้นะครับ ท่านจะเห็นได้ถึงความสวยงามของเหรียญปีพศนี้นะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับ จะเหมือนกันกับเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และก็ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด นะครับ ลักษณะนะครับ พี่น้องดูความสวยงามของเขาได้เลยนะครับ ว่า ให้สังเกตดูที่ขอบนะครับ สังเกตดูที่ขอบของนิกเกิล และก็ขอบ ของทองเหลืองนะครับ ตัวนี้เขาจะปั๊ม สันขอบด้านในนี้นะครับ ปกติแล้วจะเป็นขอบทองเหลือง แต่ตัวนี้เขาจะปั๊มออกมา ซึ่งเป็น ขอบเงินนั่นเอง ติดขอบเงินนะครับ ติดขอบเงิน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของปีสามหนึ่ง ปีสามสาม และปีพศนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ อ่า เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ท่านสังเกตได้เลยนะครับ หลายๆเหรียญที่ท่านมีอยู่นะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขา แล้วก็มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับ พี่น้องมีก็ให้ล้างทำความสะอาดนะครับ ปราศจาก คราบใครเหงื่อใครต่างนะครับ ฝุ่นผงต่างๆนะครับ ล้างเช็ดทำความสะอาดให้เขาแห้ง แล้วก็เก็บเข้าตลับนะครับ เขาจะมีอายุที่ยาวนานนะครับ คงความสมบูรณ์และสวยงาม ได้อีกหลายสิบปีนะครับ ใครเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์นะครับ ก็จะมีราคาไม่ตกนะครับ ราคาเขาไม่ตกนะครับ อ่า ไม่เหมือนกับธนบัตร ท่านลองเก็บธนบัตรนะครับ ไปซื้อมาฉบับหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ฉบับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พอขึ้นสนิมมาปั๊บราคานั้นแทบจะไม่มีนะครับ ราคาเท่ากับหน้าธนบัตรเลยนะครับ อันนั้นก็ต้องดูด้วย เอ๊ะ หลายๆคนบอกว่า ถามนะครับ อาจจะมีคำถามนะ ใช่เหรอนะครับ กระดาษมันจะเป็นสนิมได้อย่างไรนะครับ อันนี้ท่านดูแล้วกันนะครับ ว่าธนบัตรของท่านมันเหลืองหรือเปล่า สีขาวมันขาวจริงหรือเปล่านะครับ มันออกเหลืองนั่นแหละคือสีของสนิมนะครับ นั่นก็คือ ลักษณะของเหรียญนะครับ อ่า แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญของปีพศเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นปีสี่หนึ่ง ความสมบูรณ์นะครับ ความสมบูรณ์ต่างๆนะครับ ขึ้นอยู่กับ การใช้งานนะครับ การใช้งาน ซึ่งเหรียญตัวนี้อาจจะออกมาใช้งานค่อนข้างที่จะ นานนะครับ ยาวนาน แล้วก็การสึกหรอนะครับ เราจะเห็นได้จากลวดลายต่างๆ ที่มันเริ่มสึกหรอนะครับ เริ่มลบเลือนนั่นเองนะครับ อ่า ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ปีสี่หนึ่ง นั่นเองนะครับ อ่า แต่ก็ยังคงความสมบูรณ์และความสวยงามนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ยอดการผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ พี่น้อง สองพัน บาท อ่า ส่วนราคาการซื้อขายเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ เราก็ยังเห็นอยู่ในราคาหลักร้อยนะครับ ราคาหลักร้อยถือได้ว่าสูงนะครับ ปีสี่หนึ่ง ถ้าเป็นสภาพลักษณะแบบนี้นะครับ สภาพลักษณะแบบนี้นะครับ เทียบเท่า ยู เอ็น ซี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบเท่านะครับ ไม่ถึงกับว่า ยู เอ็น ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยู เอ็น ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ในหลอดในถุงนะครับ อ่า ยังไม่ได้ออกมาผ่านการใช้งานนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ผ่านออกมาผ่านมือออกมาหาเราแล้วก็อาจจะเป็นอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะราคาสูงกว่านะครับ ส่วนแบบนี้ก็จะมีราคาที่ลดต่ำลงมาด้วยลักษณะ การสึกหรอของเขานะครับ เราจะเห็นได้มุมขอบต่างๆนะครับ ขอบเขาจะเป็นรอยยับ นะครับ การสึกหรอนะครับ ลวดลายต่างๆ ก็เริ่มลบเลือน อ่านะครับ นี่ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนด้านหลังนี้จุดสังเกตนะครับ เราจะเห็นได้ว่าพระปรางวัดอรุณนะครับ ตรงจุดสูงสุดนะครับ ที่นูนขึ้นมาสูงสุดตรงนี้นะครับ มันจะมีรอยกดนั่นเอง แล้วก็ทำให้ลวดลายของเขามันหนาขึ้นนะครับ ไม่คม นะครับ มันหนาขึ้นนะครับ ก็คือค่าของความสึกหรอของเขานะครับ นี่คือเหรียญทั้งสองเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ ซึ่งเป็นปีพศเดียวกัน นะครับ เป็นปีพศเดียวกัน นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งมีราคาการประเมินถึง สองพัน บาทนะครับ พี่น้อง ในอีกเพียงแค่ไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ราคานั้นอาจจะพุ่งสูงขึ้นนะครับ พุ่งสูงขึ้น เพียงแค่มาในช่วงโควิดนะครับ เพียงแค่มาในช่วงโควิด ราคา การซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญกษาปณ์ไทยนั้นสูงมากกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ อ่า คนหันมาสะสมและก็ เก็งกำไรกันค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับ ในวันข้างหน้าไม่แน่นะครับ ตลาดมันกว้างขึ้นนะครับ เราก็อาจจะเห็นเหรียญพวกนี้ในราคาหลักหมื่นแน่นอนนะครับ ไม่แน่นะครับ ใครจะไปรู้อนาคต ข้างหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากษาปณ์เมืองสยามขอกราบสวัสดีครับ